ประเพณีของ
ครับผมเดี๋ยวเตรียมสถานที่ต่อนะครับเดี๋ยว
ของที่ ภูไทยเขา
อืม
ก็เลยต้องเราต้องอยากช่วยแต่ว่าไม่รู้เนาะอาจารย์เนาะว่ามันคืออะไรเนาะอยากให้คนเป็นงาน
สัมภาษณ์พี่โอก่อนนะครับ
ได้ช่วยได้
แต่พวกแกน่ะมาช่วยเนี่ยเออ
ผมพาไปดู
ช่วยได้หามก็มาช่วยกันได้เลย
เออจะได้มาหาเอาแรงนิดนึง
ผมจะพาไปดู
เพราะว่ามันหนัก
ห้ามลงนะครับคลิปนี้
เมง
พี่อ๋อ
เมง
พี่อ๋อไม่รู้จักเมงนะ
เมงนะพี่อ๋อย
ไม่รู้นะ
ครับ
คำว่าเมงเมงเป็นยังไงนะพี่อ๋อ
อะไรคือเมง
ไม่รู้จัก
เกาหัวงอกเลยครับ โอ้ เอาอะ
ผมก็ไม่รู้จริงเนาะ
ไหนตาลปัดรู้จักไหม
ไอ้พวกเนี้ยรู้
อ๋อรู้เนาะ แต่เมงงง
เมงคืออะไรวะ
ลูกก็เคยเห็น
ไปเดี๋ยวจะพาไปดูเมง
โอ้ไป
ไป
ไปดูเมงกันนะครับพี่น้อง
ไปเอารถลงไป
เอาลงข้างล่างนั่นแหละ
ผมไปดูด้วย
มันต้องเอารถเอารถลงไปมาใส่
เอาของสองคันลงไปเลย
นี่ทั้งเดียวเอารถลงไป
ไป
แจ้งมา
พี่เดินไปลองมา
ทั้งเดียวเอารถไปซื้อเลย
นะครับเมงนะครับ
คนเมงนะครับ
<laughs> พี่โอพี่โอ พี่โอไม่เข้าใจเมงนะครับ
เมง โต๊ะเนาะที่ว่าเหมือนใครได้ที่ว่ากลางมุมสี่ขาเนาะขึ้นมาบนน่ะ
เอาปกตินี่ก็ให้ไม่เป็น คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ
เดี๋ยวดูกันต่อนะครับว่าเมงเป็นยังไงนะครับ
ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันตกภาค
เอาพวกคัตเตอร์ได้ไหม
อะไรนะครับ มันจะเรียกเหมือนกันไหม
เป็นไก่
ส่วนภาคโคราชนะครับ
ไม่รู้จัก
นี่คือเมงนะครับเมง
ไม่รู้จักเมงนะครับพี่น้อง
มันจะ แม่งใส่หัวมึงไงเนี่ย
เอาอันเมงนี่รู้จักเนาะ
บางมี
ไป
นี่
ไปยัง
อายก
อ่ะยกเราจะยกเมงนะครับ
มามาช่างพงเอากล้องมา
เอาคือเรื่องหมดของไอ้
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึงแต่มือได้แค่สองมือ
ให้เราถือกันได้
เอ้
โอ้ย
ยได้โอ้ยเบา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 
จะเข้ายังไงล่ะวางกันดิ
เบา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 นั่นช่างพงคนเดียวก็ขึ้น
เอ้ย
เอ
นั่น
โอเค
อ
ไม่หนักไม่หนัก
โอ้ยผมลืมลืมลืมเดี๋ยว
ท้ายรถยังไม่เปิดเลย
วางก่อน
ทำไม
เขาไม่ยกของหนักสีวัคซีนมาน่ะ
อุ้ย
โอ้ย
ไปขึ้นก่อนค่อยวางไง
<laughs> มี มีมี
โอ้ย
มีส่งท้ายอีกนะ
มันคล่อมได้ไหม
เอาขึ้นแบบไม่เปิดอันนี้เลยว่ะ
ขึ้นทางนี้เลย
ลุกได้ไหม
เดี๋ยวแล้วมันจะขูดรถไหม
ฮะ
ได้ไหม
เดี๋ยว
รถไทย
เอาทางน้อยสุดเลย
ล้มไหม
ล้ม
ไม่รวม
บ่ล้มบ่
รู้จักไหมหลงไหม
บ่
เดี๋ยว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 
เนี่ยคาบครอบนี้ไม่ได้บ่
เดี๋ยวผมขึ้นก่อนได้เบิด
เออ ทำไมผมหนักวะ
เขาไม่ยกของหนักไม่ใช่เหรอ
ถ้าเอาไปล้างน้ำเลยครับ
ครับ
ไว้ข้างนอก
เออได้ได้ได้โอเค
เอาจะล้างทำสะอาดให้ดีก่อน
ให้เราออกก่อนดันเข้าไปก็ได้ละ
ยายชื่อยายสวัยก็ลบทิมเลยนะ
นี่ก็ได้ปลาไปนี่ก็ได้ พอดี
ฮะ
ฮะ
ยายชื่อยายสวัยก็ลบทิมไปเลย
ระวังมันตกเลยมันถูกถูก
ครับ
เราจะได้บุญหลายเรื่อง
นี่เด้อ มันตกไหม
อืมบ่บ่ตก
มันตกเนาะ เดี๋ยวกลัวมันตกมันโดน
ไม่รู้
อันนี้มันก็ค้ำอันนี้ไว้อยู่
โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โอเปลี่ยนให้ใหม่
เฮ้ยไม่ให้เปลี่ยนไว้ไง ขาเดียว
<laughs>
นี่นะครับทุกท่าน
นะครับเดี๋ยวผมก็จะ
ก่อนเอา
เอาดูข้างนี้
เอาเมงขึ้นข้างบนนะครับผม
ลงแล้ว ทำไงดี
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม
เออนี่แหละ